พระนางสามผิว ยามเช้าผิวกายนางมีสีขาวบริสุทธิ์ดุจปุยฝ้าย ยามบ่ายผิวเป็นสีแดง ยามตะวันอ่อนผิวจะกลายเป็นสีชมพู สวัสดีค่ะแฟนๆชาวเรื่องเล่าทุกคน วันนี้แอดมีเรื่องราวเกี่ยวกับหญิงสาวนางหนึ่งมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ ซึ่งหญิงสาวนางนี้มีสิ่งที่พิเศษกว่าหญิงสาวใดในโลกอยู่หนึ่งอย่าง นั่นก็คือสีผิวของนางนั่นเองค่ะ แต่จะแตกต่างยังไงนั้นก็ต้องไปดูกันเอาเองนะคะ ก่อนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ช่องเรื่องเล่าไว้ด้วยนะคะ พระนางสามผิวเป็นเรื่องราวที่อาจจะเป็นตำนานหรือประวัติศาสตร์ของเมืองฝาง ซึ่งปัจจุบันเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ เนื้อเรื่องเป็นเสมือนนิยายปรัมปราหรือตำนาน แต่การสร้างอนุสาวรีย์ของพระนางและพระสวามีผู้สร้างเมืองฝาง ทั้งประชาชนกับทางราชการยังจัดงานรำลึกอย่างยิ่งใหญ่ทุกปี ย่อมแสดงให้เห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องประวัติศาสตร์ไม่ใช่นิยายที่เลื่อนลอยเรื่องราวของพระนางสามผิวนั้นเริ่มในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เมื่อพระยาเชียงแสน ราชบุตรพระเจ้าเชียงแสน อพยพล่องมาตามลำน้ำกก จนมาถึงบริเวณที่เป็นเมืองร้างแห่งหนึ่ง เห็นว่าเป็นแผ่นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ น่าเป็นที่อยู่อาศัย เมืองนี้ก็คือเมืองฝาง ที่เป็นเมืองโบราณที่มีอายุราวพันปี และถูกทิ้งร้างมาหลายสมัยจึงช่วยกันปฏิสังขรณ์ขึ้นมาใหม่ จนเป็นอาณาจักรที่รุ่งเรือง อุดมสมบูรณ์ไปด้วยข้าวปลาอาหาร ชาวเมืองจึงขนานพระนามพระยาเชียงแสนใหม่ว่า พระเจ้าฝางอุดมศิลป์ พระเจ้าฝางอุดมศิลป์มีมเหสีที่ทรงพระสิริโฉมงดงาม เกินกว่านางใดในหล้า และยังทรงมีความมหัศจรรย์ที่ไม่เหมือนใคร ด้วยผิวพระวรกายที่เปลี่ยนสีได้ตามเวลา คือ ยามเช้า ผิวกายของพระนางจะมีสีขาวบริสุทธิ์ดุจปุยฝ้าย ยามบ่าย ผิวจะเปลี่ยนเป็นสีแดงดุจลูกตำลึงสุก ยามเย็นตะวันอ่อน ผิวจะเปลี่ยนสีเป็นสีชมพู รู้กันแต่ว่า พระนางเป็นพระราชธิดาของพระเจ้าล้านช้าง พระนามเดิมไม่ปรากฏ เรียกกันทั่วไปว่าพระนางสามผิว กิตติศัพท์ความงามความมหัศจรรย์ของพระนาง ร่ำลือไปถึงพระเจ้าสุทโธธรรมราชา กษัตริย์พม่า จึงมีพระราชประสงค์ที่จะยนโฉมพระนางด้วยพระองค์เอง ว่าจะทรงพระสิริโฉมงดงามตามคำล่ำลือเพียงใด จึงปลอมพระองค์เป็นพ่อค้าคุมขบวนสินค้ามายังเมืองฝางและขอเข้าเฝ้าถวายผ้าเนื้อดีต่อพระนางครั้นได้ยนโฉมพระนางสามผิวอย่างใกล้ชิดกษัตริย์พม่าก็ต้องตะลึงในความงามและเมื่อกลับไปแล้วความงามของพระนางก็ยังฝังอยู่ในพระราชหฤทัยจนอดรนทนต่อไปไม่ได้ในที่สุดก็ยกกองทัพมายังเมืองฝางเพื่อจะชิงนางไปให้ได้พงศาวดารโยนกพระยาประชากิจกรจักรหรือว่าแช่มบุญนาคกล่าวว่าลุศักราชเก้าร้อยเก้าสิบสี่ปีวอกจัตวาศกเมืองฝางแข็งเมืองพระเจ้าสุทโธธรรมราชายกกองทัพไปเอาเมืองฝางตั้งล้อมเมืองอู่ถึงสามปีที่ค่ายหลวงซึ่งตั้งล้อมเมืองฝางนั้นยังปรากฏเป็นเชิงเนินดินอยู่ถึงทุกวันนี้เมืองฝางถูกล้อมอยู่สามปีทั้งทหารและราษฎรต่างก็ขาดแคลนอาหารขณะเดียวกันพระเจ้าสุทโธธรรมราชาก็เกณฑ์ทัพเมืองต่างๆที่เป็นเมืองขึ้นของพม่ามาเพิ่มกำลังอีกจนเมืองฝางเห็นทีว่าจะรับทัพพม่าไม่ไหวพระเจ้าฝางอุดมศิลป์และพระนางสามผิวดำริว่าความพินาศของเมืองฝางในครั้งนี้ซึ่งจะทำให้ราษฎรต้องตกอยู่ในอันตรายและลำบากยากเข็ญนั้นเนื่องมาจากตนเป็นต้นเหตุอีกทั้งพระนางสามผิวก็ไม่อาจที่จะรับสภาพเป็นบาทบรจาริกาของกษัตริย์พม่าได้ทั้งสองพระองค์จึงจะขอรับผิดชอบที่จะปลิดชีพด้วยการกระโดดลงบ่อน้ำซาวาที่ลึกถึงยี่สิบวาด้วยกันแต่อีกกระแสหนึ่งก็ว่าข้าราชบริพารทั้งหลายได้แสดงความจงรักภักดีโดยรับจะตีฝ่าข้าศึกนำทั้งสองพระองค์หนีออกไปให้ได้และนางข้าหลวงคนหนึ่งจะถวายชีวิตด้วยการกระโดดลงบ่อซาวาไปเองเพื่อให้ข้าศึกเชื่อว่าพระนางเสียชีวิตไปแล้วจะได้ไม่ติดตามทั้งสองพระองค์ต่อไป อย่างไรก็ตามการพลีชีพด้วยการกระโดดลงบ่อซาวานี้คนในเมืองฝางยังเชื่อว่าเป็นวีรกรรมของพระเจ้าฝางและพระนางสามผิวจึงได้สร้างอนุสาวรีย์ไว้กราบไหว้ปัจจุบันอนุสาวรีย์แห่งวีรกรรมนี้อยู่บริเวณหน้าวัดพระบาทอุดมตำบลเวียงอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของหญิงสาวที่มีผิวกายถึงสามสีเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้แอดขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ